สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kashina Diary นะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับน้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้น้ำตาลจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอย่าลืมดูกันให้จบคลิปนะคะ วันนี้น้ำตาลก็จะมาแชร์ประสบการณ์ก็รีวิวนั่นแหละค่ะว่าการใช้ Dior Capture Totale ใน 1 เดือนเนี่ยเห็นผลไหม ดีจริงไหม แล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ สีตัวนี้ที่ได้มานะคะ คือน้ำตาลก็ไม่รู้ว่าตัวเขามีคุณสมบัติอะไรช่วยอะไรแล้วจะต้องทายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเดาล้วนๆเลยนะคะ มั่วล้วนๆเลยนะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะคะ ว่าภายใน 1 เดือนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของผิวอะไรยังไงบ้างเนาะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เราไปดู ตัวผลิตภัณฑ์เขาก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงมียังไงบ้างเนาะแรกก็จะเป็น Dior Capture Totale Cell Energy นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ ซึ่งในลายนี้จริงๆ แล้วตัวของเขาจะเป็น Dior Capture Totale นะคะ ที่เป็นเซรั่มเนาะ ได้มาจะเป็น ลายของตัว One Essential Boosting นะคะ Super Serum ตัวนี้นะคะ 7 มิลลิลิตรเอามาลองดูนะคะ กับลายตัวนี้เนาะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นตัว Eye Cream นะคะ จะเป็นลาย Dior Capture Totale เหมือนกันตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวที่ 4 นะคะ เป็นครีมนะคะ ครีมทาหน้าของ Capture Totale เหมือนกัน 15 ml นะคะ ก็หลังจากที่ใช้ครั้งแรกนะคะ ก็มีความรู้สึกอย่างแรกเลยที่เปิดขวดปุ๊บรู้สึกเลยก็คือว่าเฮ้ยทำไมฝาขวดใหญ่จังเลยนะคะ รู้สึกว่าฝาขวดมันใหญ่เกินไปอ่ะพอมันใหญ่เกินไปแล้วรู้สึกแบบเปลืองอ่ะ บางทีมันกะไม่ถูกอะค่ะ เทออกมาแล้วมันแบบเยอะเกินรู้สึกมันเปลืองมันหมดเร็วอะค่ะ แล้วก็ ช่วงที่ใช้นะคะ วันแรกเนี่ยมันก็จะมีแบบสิวฮอร์โมนนิดหน่อยนะคะ เป็นสิวฮอร์โมนเนาะแล้วก็จะมีแบบพวกจุดด่างดำแล้วก็มีพวกรอยแดงจะเป็นแบบฝั่งเนี้ยจะเยอะหน่อยนะคะ
One Essential Skin Booster นะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวปั๊มเล็กๆนะคะ กดออกมามันก็จะเป็นแบบ สีไม่ขาว มันจะเป็นแบบอมชมพูหน่อยนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ซึมเร็วเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอายครีมนะคะ เนื้อครีมก็ประมาณนี้ ซึมเร็วมากกลิ่นหอมท้ายนะคะ
ตัวสุดท้าย
ก็จะเป็นครีมนะคะ กระปุก ตะมุตะมิน่ารักนะคะ มีพลาสติกนะแกะออกมาเนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีไม่ขาวมากนะคะ จะเป็นแบบขาวอมชมพู น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เนื้อครีมก็จะข้นนะคะ แต่ซึมไวมาก กลิ่นคือ Capture Totale เนี่ยค่ะ คือโดยรวมก็คือเป็นกลิ่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะ คือหอมหอมแทบแบบหอมแบบสลบอะค่ะ หอมแบบประทับใจมาก
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็น นับ เป็นวันที่ใช้ Dior 10 วันแล้วดูว่ามีความแตกต่างยังไงบ้าง รู้สึกว่าหน้าแบบรู้สึกมันใสขึ้นอะกระจ่างใสแล้วก็ดูแบบอมชมพูนิดนึงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราออกกำลังกายหรือเปล่าเนาะแต่ว่ารู้สึกแบบหน้ามันแบบ fresh
Dior มาแล้วประมาณ 1 เดือนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลงแป้งลงพื้นหรืออะไรก็คือเป็นแบบหน้าสดเนาะ แต่แอบมีทาลิปนิดนึง นะคะ แล้วก็ ประมาณนี้ รู้สึกว่ามันแบบอมชมพูขึ้นนิดนึงนะ จริงๆไม่รู้หรอกว่าสูตรที่ใช้หรือว่าสูตรที่ได้มามันจะช่วยเรื่องอะไรแต่ว่าก็มาดูผลลัพธ์แล้วก็ค่อยไปอ่านดูกันว่าคือที่ใช้ไปเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร
พอเราไป search ข้อมูลนะคะไปอ่านดูนะคะก็ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมเขาถึงเห็นผลไวเพราะว่า เขามีงานวิจัยรองรับค่ะว่า7วันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าผิวมันเปลี่ยนไปคือตามที่เรารู้สึกจริงๆเลยนะซึ่งเราเป็นเหมือนแบบ blind test อะเป็นเหมือนคนที่ไม่รู้อะไรเลยอะค่ะแล้วมาทาครีมอะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างที่เขาบอกจริงๆคือผิวกระชับขึ้นหน้าใสขึ้นแล้วก็เหมือนกับมันรู้สึกผิวแข็งแรงขึ้นอะผิวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะภายในแบบ7วันเนาะใน1เดือนก็รู้สึกว่าพวกจุดด่างดำเนี่ยมันลดลงนะคะแล้วก็เหมือนกับที่เขาเคลมไว้จริงๆอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไรนะคะคือแบบ ใช้เองจริงๆเนาะแล้วก็เอามาแชร์ว่ามันเห็นผลได้แบบอย่างที่เขาบอกจริงๆเนาะเพราะว่าแบรนด์ระดับนี้นะคะแล้ว search ข้อมูลไปอีกนะคะตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาจะมีทุ่งดอกไม้นะคะทุ่งดอกไม้เฉพาะที่จะเอามาทำแบบ ให้ครีมที่แบบมาทาอยู่บนหน้าเราอะค่ะก็คือว่าเขาจะไปปลูกไว้ที่สวนของเขาจะเป็น Dior Garden นะคะตัวน้อง Capture Totale เนี่ยมาจากมาดากัสการ์นะคะก็คือจะเป็นสวนที่ปลูกมาเพื่อน้อง Capture Totale โดยเฉพาะเลยค่ะเลอค่ามากบอกเลย แล้วส่วนผสมของน้องเขานะคะ 91% นะคะก็คือมาจากธรรมชาติแล้วก็มาจากดอกไม้ชั้นเลิศของสวนของ Dior นะคะก็คือว่าจะมีตัวเป็น Peony White Lily Jasmine นะคะแล้วก็จะมีตัว Longoza จาก Dior น่าจะเป็นสิทธิบัตรของเขาอะในการค้นคว้าวิจัยในสารตัวนี้มานะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือว่าจะใช้เป็น Bio Cellular Technology นะคะก็คือเป็นสิทธิบัตรของ Dior นั่นเองนะคะ ก็7วันรู้เรื่องนะคะ1เดือนเห็นผล บอกแค่เนี้ย <laughs> เข้าใจอะถ้าไปลองใช้นะเอาจริงๆอะแค่ขนาดทดลองเราก็รู้สึกแล้วว่าผิวเราเปลี่ยนจริงๆอะ counter brand เขาเด็ดจริงนะคะ แล้วก็จะยอแต่น้อง Capture Totale ก็ยังไงอยู่นะคะ เพราะว่าน้องวันเนี่ย เจ One Essential เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็แบบว่ามีส่วนของเขาเหมือนกันนะ อยู่ที่บูกินาฟาโซนะคะ จาก Dior Garden เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยเหมือนกับว่าเคลมเรื่องสารพิษ เรื่องดีท็อกผิวนะคะว่าการทดลองของเขาเนี่ยจะยังอยู่ในหลอดทดลองนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนผสมของ Red Hibiscus นะคะหนึ่งก็คือเขาจะช่วยล้างสารพิษนะคะ แล้วก็ regenerate ผิวก็คือว่าจะช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็น booster เป็นตัวปั๊มที่จะทำให้เหมือนกับตัววิตามินต่างๆนะคะ เข้าไปทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ซึมผ่านได้ลึกขึ้น ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ คืออวยมาเยอะแล้วเนาะ อวยน้องเขามาเยอะแล้วเนี่ย แล้วผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับใครเอาต่อกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะก็คือน้ำตาลคิดว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ คนที่ใส่ใจอยากดูแลให้ผิวแข็งแรงนะคะ อยากช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส ผลัดเซลล์ผิว กระตุ้นการเกิดของเซลล์ผิวใหม่ๆ ทำให้ผิวเราใส แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ เพิ่มความกระชับ คือเรื่องริ้วรอยก็ช่วย ก็เลยคิดว่าอาจจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็เห็นผลได้เร็วด้วยสำหรับคนที่ใจร้อนอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็เรามาดูราคากันดีกว่านะคะ ถ้ารวมกันทั้งหมดเอาขนาดเล็กสุดที่ใช้เป็นลาย Capture Totale อย่างเดียวนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 12,700 บาทค่ะ ถ้าซื้อยกเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ และถ้าอยากได้น้องวันนะคะ Essential Skin Boosting Super Serum ตัวนี้เนี่ยก็จะบวกเข้าไปอีก 5,200 บาทนะคะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้ไม่ต้องกำเงินหมื่นเนี่ยก็สามารถซื้อตัว Dior ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น kit set ของเขา ราคา 2,970 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ต้องกำเงินหมื่นแล้วนะคะ แค่กำเงินพันก็คือสามารถใช้ Dior ได้แล้วในราคา 2,970 บาท คือยกเซตแต่เป็น kit set ขนาดทดลองใช้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากทดลอง คนที่แพ้ง่ายนะคะ แล้วคนที่อยากลองใช้ Dior จริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ข้างล่างนะคะ แปะไว้ให้นะคะว่าไปซื้อได้ถ้าใครสนใจเนาะเป็นยังไงบ้างคะที่น้ำตาลเอามาแชร์กันนะคะ ก็ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะ